คือมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรเรามี purpose ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าคือเราไม่อยากให้เกิดขึ้นตรงนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอเราบอกว่าเราพยายามผลักดันเรื่องของ Smart City Smart City ใกล้ตัว เรื่องของ Net Zero เรื่องของการทำอีเวนท์ที่ต้อง low carbon มันเป็นสิ่งที่เราต่อสู้อย่างหนักประมาณ 4 ปี คือเวลามันเกิดความผิดพลาดอะในใจในวันนั้นน่ะคือเรากลัวว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอ มันไม่ถูกหยิบยกออกมานำเสนอ นั่นก็คือเรื่องของ Smart Living เราทำ dashboard <laughs> เราทำ dashboard แทบตาย 3-4 วันในการที่เราจะบอกว่าตัว Smart Watch สามารถที่จะดึง Data ของผู้คนที่ใส่อยู่ แล้วเราอยากที่จะให้น้องๆเนี่ยที่ใส่ Smart Watch เป็นตัวแทนของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง แล้วเราอยากรู้แล้วเราอยากจะแสดงว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุได้จริง ๆ มันไม่ถูกนำเสนอเลย
เพราะ
ค่ะ
คนไปเสนออันนั้นหมดไงครับ
มัน คนไปเสนอเรื่องของการมอบมงสุด
เรื่องที่การประกาศติด
ใช่เราก็เลยแบบเอาตรงๆเราร้องไห้ประมาณ10รอบ
เครียดเหรอครับพี่กี้
ไม่ค่ะ เราไม่ได้เครียดเราแค่เสียดาย คือเราแค่อยากเห็นแบบ เราอยากเห็น คือเราอยากเห็นการพัฒนา เราอยากมีเมือง เราอยากมีประเทศที่ดีที่พร้อมให้กับลูกๆ เราเป็นแม่ค่ะ เราเป็นแม่เราอยากให้ลูกแบบเติบโตมากับเมืองที่ดีกว่านี้ ที่พร้อมกว่านี้ที่ปลอดภัยกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Smart City เนาะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการพัฒนาเมือง เราก็จะเห็น pain point อยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วเราก็ไม่ เราคือในเรื่องที่เกิดขึ้น เราไม่อยาก แลกในสิ่งที่ passion ของเรา ความตั้งใจของเรา เทคโนโลยีที่เราสร้างมาปั้นมากับมือ 4 ปี พังทลายลงไป แต่เราก็ move on แล้วเราก็เชื่อว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะมีโอกาสได้ทำโครงการดีๆ อีกแน่นอนค่ะ
แสดงว่า
พี่หมอกี้รู้สึกยังไงบ้างคะเหมือนเราจะอธิบายแล้วแต่หลายคนก็ยังไม่เชื่อว่า
ยังไม่เชื่อ ว่าเป็นการเรียกกระแส
ไม่แปลกใจ เพราะว่าคือมันเป็นเพราะแบบนี้เราถึงอยากเห็นประเทศพัฒนา คือเราเป็นคนไม่เคยอ่านไอ้พวกคอมเมนต์เลย ไม่อ่านใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็จะสนใจอยู่แต่กับว่า เทคโนโลยีของเรา จะทำอะไรให้มันดีขึ้น เพราะเราเป็นคนทำงานด้านนี้ค่ะ คือก็เชื่อว่าคือคนที่ทำงานด้านนี้อะค่ะ เราเห็นแต่pain point ค่ะ เราเห็น pain point เยอะมาก คือมันคือไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
คือหมอกี้ยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
request ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เพราะหลายคนแฟนๆนางงามคิดว่ามันเป็นการเรียกกระแสเป็นการที่แบบทำให้นางงามของจังหวัดตัวเองมีพื้นที่มีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ค่ะ อันเนี้ยก็จะบอกว่าแบบคือโดยสัตย์จริงเลยเนาะค่ะ คือตอนที่โทรหาพี่ณวัฒน์ว่าอยากทำ MUT ระยอง เพราะว่าอยากทำเรื่อง Smart City กี้สู้มา 4 ปีแล้ว ยังไม่มีคนให้ความสำคัญกับ Smart City เลย ประเทศอื่นเนี่ยเขาพัฒนามากมากแล้ว เราก็ไม่อยากให้แบบเรื่องของ Data ของประเทศไทย ถ้าหากประเทศไทยเนี่ย เข้าไม่ถึง Data หรือว่าไม่ทันเทคโนโลยีอะค่ะ ต่างประเทศอะก็จะสามารถที่จะเข้ามาดึง Data เรามากขึ้น แล้วมันทำให้บ้านเรามันยิ่งถดถอย เรามีแค่วัตถุประสงค์เดียว ส่วนคนที่จะว่าจะอะไรดึงกระแสเราก็ไม่สนน่ะเราแค่ เราไม่อยากพูดอะเราแค่ทำอยู่ทุกวันแล้วเราทำมา4 ปีแล้วเราก็ทำต่อไป เรื่องของกระแสไม่ได้มีผลอะไรกับแบบ คือเราสร้างกระแสแล้วเราสำหรับเรามันเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วมันทำให้เราดูแย่ในสายตาผู้ใหญ่ การที่เราแถลงข่าวไป เราได้การยอมรับจากสวทช จากเดป้าไทยแลนด์จากผู้ใหญ่ราชการ วันที่เขาหันมาว่าโอเคหมอกี้ทำจริง หมอกี้เอา smart city มาผูกกับนางงามได้อย่างไร ผู้ใหญ่ที่เขาให้การสนับสนุนเรา เราอยากทำให้มันดีที่สุด แล้วอยากให้ ประชาชนได้เข้าใจว่า Smart City Smart Living มันดีนะ มันใกล้ตัวขนาดไหน แล้วในวันที่ message มันถูกเบี่ยงเบนไป เราเสียใจที่ เราอาจจะทำให้ผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจว่าเราหยิบ วิสัยทัศน์ เราเล่นกับเขาเรียกว่าอะไร คือเราเล่นกับกระแสหรือเปล่า มันเหมือนเราทำเพื่อตัวเองเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ครับ แต่เราก็โล่งใจแล้วเนอะที่ได้พูด
ค่ะ
ที่ได้อธิบายว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนเขาตีความ
ก็อธิบายไปเขาก็ไม่ฟังหรอก เพราะว่าคือ
แต่โล่งใจขึ้นไหมครับได้โล่งใจขึ้นไหมครับที่
คะ ไม่ก็ไม่รู้สึกอะไรคือหมายถึงว่า ก็ไม่รู้สึก <laughs> ก็เฉยๆอะค่ะ เพราะว่าคือเราก็แค่โฟกัสกับการทำประโยชน์อะจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
<chuckles>
<laughs>